สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ วันนี้พี่นุ่นส่งมอบรถไฟฟ้ากันอีกแล้วจ้า MG EP Plus จะบอกว่า ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ส่งมอบรถไฟฟ้าทั้งเดือนเลย คันนี้ค่ะ MG EP Plus นะคะ สีดำราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นของพี่พิชัยนะคะ หรือพี่ไก่นะคะ วันนี้เดินทางมารับรถกับพี่นุ่นเซลล์พี่นุ่นนะคะ ถึงที่โชว์รูม เอ็ม จี กรุงเทพสาขาลำลูกกามาพร้อมกับคุณแม่เลย ตอนนี้ก็กำลังอธิบายตัวรถนะคะ เกี่ยวกับตัวรถอยู่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่นุ่นก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ ความประทับใจแล้วก็พี่ไก่เจอเซลล์พี่นุ่นผ่านทางช่องทางไหนนะคะ ตามไปดูบรรยากาศการส่งมอบกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับพี่ไก่นะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ เดินทางมารับรถไฟฟ้านะคุณคุณแม่บอกว่ารับน้องรับลูกชายคนใหม่กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่นุ่นนะคะก็จะมาสอบถามนะคะ พี่ไก่ว่าเจอพี่นุ่นผ่านทางช่องทางไหน แล้ววันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เดินมาทางเดินทางมารับรถกับพี่นุ่นถึงที่นี่เลยค่ะ พี่ไก่คุณแม่สวัสดีค่ะ พี่ไก่เป็นไงบ้างเราคุยกันเนอะติดต่อกันมาตลอดวันนี้เดินทางมารับรถเองถูกใจไหมเอ่ย
เอ่อถูกใจครับ
ถูกใจแล้วเห็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับเรียบร้อยครับ
อย่างที่บอกว่าสีดำเนี่ยคือตอนนี้คิวอะค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังมีอยู่คันนี้นี่คือพี่ไก่บอกเลยว่าอยากได้รถเดือนนี้เซลล์พี่นุ่นจัดให้เลยต้องถามว่าวันนี้พี่ไก่รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เดินทางมารับรถกับพี่ถามคุณแม่ดีกว่า
ดีใจค่ะ ดีใจมารับสมาชิกกลับบ้านจ้ะ <laughs> มารับสมาชิกกลับใหม่กลับบ้าน
น่ารัก แล้วเป็นไงบ้างเอ่ยมาเดินทางมารับรถที่นี่กับนุ่นรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ดีใจลูกดีใจ
ดีใจลูก โอเควันนี้เราก็ต้องบอกขอบคุณพี่ไก่และคุณแม่มากๆนะคะสำหรับรถที่ให้นุ่นนะคะ ได้ดูแลตื่นเต้นไปด้วยเลย ที่ให้นุ่นได้ดูแลนะคะ การออกรถไฟฟ้าอย่างพี่ไก่อะค่ะ คือเป็นเพื่อนนะคะกับพี่นุ่นนะคะ ลูกค้าที่เคยออกรถกับนุ่นไปนะคะ แล้ววันนี้ก็ ต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้ดูแลพี่ไก่และคุณแม่นะคะ ในการออกรถไฟฟ้าคันแรกคันนี้เป็นรถไฟฟ้าคันแรกเลยนะพี่ไก่เนอะกังวลไหมคะซื้อรถ เอ็ม จี
เอ่อไม่กังวลครับ
ไม่กังวลเนอะ
ก็ศึกษาทาง YouTube มาแล้ว
นี่สุดยอดมากๆ พี่ไก่เขาบอกเลยว่าศึกษามาบ้างแล้ว แล้วก็ก่อนจะตัดสินใจก็คือเราดูรายละเอียดกันมาค่อนข้างที่จะแบบนานมากแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณแล้วก็ประทับใจจริง ๆ กับการได้ดูแลพี่ไก่และคุณแม่นะคะงั้นนุ่นขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ไก่สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากได้นะคะ รถไฟฟ้านะคะ MG EP Plus ตอนนี้ยังมีส่งมอบอยู่นะคะ ของสุดท้ายก่อนส่วนหมดส่วนรถของรัฐบาลนะคะ สนใจก็สามารถทักรายละเอียดเข้ามาที่เพจนะคะเซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี หรือช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่ง ทุกๆ ช่องทางการติดต่อนุ่นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ พี่ไก่แล้วก็คุณแม่อีกครั้งนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลล์พี่นุ่นด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแม่บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ พี่ไก่ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะแม่ เดินทางปลอดภัยนะคะ